ตอนนี้ล่ะฉันเบื่อแล้วล่ะ เธอรู้ไหมฉันทำทุกอย่างแล้วฉันอ่านหนังสือทุกเล่มแล้วก็เผาแม่งทุกเล่มฉันเล่นแม่งทุกเกมแล้วก็แพ้แม่งทุกเกมถึงขั้นไปกดติดตามให้ SrPelo และ GuyTH แปดสองแล้ววิ่ง แต่ ฉันก็ยังเดาเธอไม่ออกอยู่ดี <laughs> ตอนนี้ฉันเบื่อทุกอย่างไปหมดแล้ว งั้น
เรามาแสดงให้พวกมันเห็นกันว่าโลกนี้นั้นมีแต่ฆ่าหรือถูกฆ่า
<laughs> เพราะอย่างนั้นสัตว์ประหลาดอย่างพวกเราเลยไม่มีวันลังเลที่จะฆ่าพวกกันเองถ้าพวกเราคิดกันในอีกแง่หนึ่ง ดังนั้นแล้ว โอ้ชิบหายไม่ไม่ไม่พูดต่อสิพูดต่อสิ ไม่ละเกรงใจ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ไม่ไม่หยุดนะ อย่ามาแตะตัวกูด้วยกูไม่ได้แตะตัวมึงอย่างนั้นนะ เฮ้ What's the problem?
ทำไมวะมึงไม่ใช่ภัยสังคมเลยไงวะ
เออ ไม่ไม่ไม่อยากจะตามกูมา
ได้ <laughs> เธอกำลังยุ่งอยู่เหรอ อะไรกำลังรอมุกตลกหรืออะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> ยังไงก็ตามฉันมีคำถามสลับเธอ
นายยังจำน้องชายที่ตายไปแล้วได้หรือเปล่า
เอ่ออะไรนะ
ใช่น้องชายที่แสนดีของนายวาเลยจีวาเลียวก็ไอ้น้องชายที่แสนโง่ของนาย
ขอบคุณที่ทำให้เสียเวลานะ และก็ฉันมีคำถามที่ดีกว่านั้น เธออยากจะมีช่วงเวลาที่เยอะที่สุดไหม อืมโอเค นี่แหละทำไมฉันถึงไม่ค่อยชอบสัญญาอะไรกับใคร วันนี้ข้างนอกสวยงามมากนะ นกกำลังร้องเพลง
ฮะ
อ้าวไง
แกกล้าที่ยังไง
<laughs> คิดว่าฉันน่าจะเหมาะกับงานนี้นะ วันนี้ข้างนอกฉัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค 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 ดูหน้าของเธอสิ ลืมไปเธอดูไม่ได้ดีนะ วันนี้ข้างนอกสวยงามมากนะ
ฮ่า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 ฉันยังไม่ตาย
หยุดหยุดหยุดสักที <laughs> วันนี้ช่างสวยงามมากนะ เฮ้อ เฮ้อ ในวันอย่างนี้เด็กอย่างเธอ แป๊บนะ ควรถูกเผาในนรกซะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาอย่างนั้นก็ได้ ตอนนี้ถึงวันที่เธอควรได้รับแล้วล่ะ
หุบปากดิ เฮ้ย
เฮ้อ
อ้าว
อะไร ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่สามารถหลบได้นะ ตบมือ
อ้าว
นี่คือสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหม
เฮ้เฮ้
เธอก็แค่อยากจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก็เท่านั้น เธอไม่เข้าใจความรู้สึกแบบนี้หรอก ขอให้รู้ว่าสักวันหนึ่งวันนี้ก็จะจบลงแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่อยๆ ซ้ำๆซักๆ คือฟังนะ ฉันยอมแพ้ที่จะพยายามหาทางออกมานานมากแล้ว นี่ยังไม่พูดถึงผิวโลกนั่นอีกนะ ต้องร้องไห้อดครวญไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว เฮ้ย เพราะถ้าพวกเราทำพวกเราก็จะย้อนกลับไปเหมือนเดิมเป็นแบบเดิมและไม่มีความทรงจำ ฉันเองก็ไม่อยากจะทนทุกอย่างมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ หรืออาจจะหรืออาจจะเป็นเพราะฉันขี้เกียจเกินไป <laughs> น่าจะนะ แต่ที่ฉันรู้ก็คือเดี๋ยวนะฉันจะอธิบายทำไมอ่ะแต่ก็แค่ดูอยู่เฉยๆเองนี่ เพราะอย่างนั้น เดี๋ยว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  ฟังนะฟังฟัง ฉันรู้ ฉันรู้สึกว่ายังมีใครสักคนยังดีอยู่ ใครสักคนที่ไม่อยากให้นี่เป็นจุดจบ ใครสักคนใครสักคนที่อยากได้มากกว่านี้ มานี่มาเพื่อนคู่หูไอเด็กน้อย เธอจำช่วงเวลาดีๆได้ไหม เรามาลืมเรื่องนี้ไปกันเถอะโอเค ว่าวางอาวุธลงแล้วก็ก็นะงานของฉันก็จะได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
อืม อาม อืม อืม อืม
ก็นะก็ถือว่าพยายามแล้วกัน รู้เปล่า ฉันหวังว่าพวกเรายังเปลี่ยนแปลงไปได้นะ เปลี่ยนไปแบบทำอาหารมากินกันดูไปเรื่อยๆหาอะไรดูหัวเราะแล้วก็สร้างมีมากขึ้นนะนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่มันก็ดูไร้สาระใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยังไงคนแบบมึงก็ไม่มีวันพอใจอยู่แล้วล่ะใช่ไหม อืมอืม เพราะเธอรู้ไหม ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วล่ะ และเออพักมั่งนะเราน่ะหยุดหมกมุ่นได้แล้วหรือจะให้ฉันใช้ท่าไม้เตอโอเคฉันจะแสดงให้เธอดูท่าไม้ตายของฉัน แต่ฉันต้องรอดจากสิ่งนี้ไปก่อน Sans Dance อ้าว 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 just อ้าว Yes อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว Yes!
เอาล่ะ ได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้ว ใช่ มันไม่มีอะไรเลย หมายความว่ามันจะไม่ถึงตาของเธอตลอดไปยังไงล่ะ เพราะงั้นเราจะอยู่กันแบบนี้จนกว่าจะจบนะ
ไม่ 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 แย่หน่อยนะ เธอโจมตีฉันไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ตาของเธอน่ะ
โอเค ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นล่ะ
ใช่ เธอไม่ควรจะทำอะไรทั้งนั้น เพราะว่า เออ เออ เออเพราะว่าปก ปกมันทำอย่างนั้นไม่ได้ จะใส่ปกแบบสิบแปดไอ้โง่ เธอคิดว่าฉันจะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ เออ เออยังไงก็ตาม มันถึงจะจบแล้วสินะ แค่ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนละกัน เฮ้องั้นฉันจะไปร้านกิวบี้ละ เออ เออ เออพภัยรัตน์ อยากได้อะไรไหม ว่าเลยจี น่าสงสัยจริงๆ หืม เธอเองสินะเจ้าดอกไม้มัน โอ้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  อ้า
เห็นเปล่า ฉันไม่เคยทรยศเธอนะ ฉันแค่แกล้งเฉยๆเอง <laughs> ที่ช่วยพัสตั้งแต่ต้นก็คือฉันเอง เพื่อนรักของนายยังไงล่ะ ฉันยังมีประโยชน์นะ ฉันยังสามารถฉันฉันจะช่วยได้นะ ฉันฉันยังฉัน <laughs> อย่า อย่าฆ่าฉันเลย
ใช่
ใช่
สวัสดี ฉันชื่อว่าคาร่า
อ้า
ขอบคุณนะ พลังของเธอปลุกฉันจากความตาย ยอดมนุษย์ พลังแห่งปณิธาน มันไม่ใช่ของฉัน แต่เป็นของเธอ ตอนแรกฉันก็รู้สึกสับสนมากเลยนะ
เอากูไป เอากูออกไป
เงียบนะ เอาละ ตอนนี้พวกเราก็สมบูรณ์แล้ว มันไม่มีอะไรหลงเหลือให้พวกเราที่นี่ พวกเรามาลบโลกไร้จุดหมายนี้แล้วไปต่อดีกว่า ถูกต้องเธอเป็นคู่หูที่ดีที่สุดเลยล่ะ พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหม ไม่เหรอ งั้นประหลาดใจ เธอน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอเป็นคนควบคุมฮะ
เธอไว้ชีวิตฉันเหรอ โอ้ว้าวในที่สุดนะเพื่อน มา มาดิสิ มา มา มานี่ มานี่ มา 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 โอ้โอ้โอ้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เธอควรจะได้พักนะหลังจากที่เธอทำงานหนักมาทั้งวัน อย่างนั้นแหละ ฝันดีนะเพื่อนรัก
ขอบคุณนะแชน
จ้ะแม่หนูน้อย โดนหลอกสิมึงอีดอก <laughs> ฮ่าฮู ถ้าเราเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วก็เธอต้องไปกลับมาแล้วเว้ย ฮ่าฮู
ตะกี้นี่มึงล่วงละเมิดเด็กเหรอ
เอ่อ มันไม่ใช่ในแบบที่นายคิดนะ
ไอ้ห่านี่มันแตะต้องตัวเด็กเว้ยเอ้ยแกเด็กตัวเล็กนะเว้ยมันจะได้มันจะได้มันเจ๋งเก๋าพวกมันจะไม่ไหนไปหาสองปีสี่เดือนคุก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 ใช่ไหมโดนแน่โดนแน่เหี้ยนี่มันจะตลอดเลยมันโดนสารแน่เออตีมันตีมันไป
เออเดี๋ยวมึง
น่าเสียดายจังนะแซนส์
แต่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 ว่าไพเรสแต่ว่านายตายไปแล้วนี่ อ้า มันเป็นแค่ฝัน เออ
ใช่แล้วสตีเวน
โอ้ไม่ไม่อ้า ฮะ ฮะนี่ฉันฝันอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะแซน
โอ้ขอบคุณนะจ๊ะพาพะ โอ้พะโอ้ไม่อ้า เออ นี่มันไม่ใช่ฝันนะเนี่ย ก็ก็แกเป็นใครอ่ะ
ซันเดส
ฮะอะไรนะซะ
ซันสเดียส
เอ อโอเค โดยว่านะฮะบาตอม ฮะฮะอะไรนะ ใครคือทอมกันอะนี่แกพูดถึงอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวันเนี่ย ปุ้ม โอ้โอ้โอ้